สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวด้อมต่างก็เป็นห่วง หลังเมื่อคืนที่ผ่านมานายหญิงกามินไม่ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับเหมือนอย่างที่เคยทำล่าสุดมีแหล่งข่าวอ้างว่าพี่ปูผู้จัดการส่วนตัวได้เผยข้อความถึงชาวด้อมทุกคนว่าน้องทั้งสองคนไม่สบายในส่วนของชาลีต้องการพักผ่อนที่เพียงพอ ส่วนกามินได้รับการรักษาฉีดยาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อข้อความดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น หายไวๆค่ะ ร่างกายต้องการพักผ่อน เพื่อซ่อมแซมร่างกาย นอนเยอะๆนะคะ ขอให้หายป่วยเร็วๆจ้า พักผ่อนเยอะๆทั้งคู่เลยจ้า หายไวๆนะคะทั้งสองคน หายไวๆนะคะ กามิน ชาลี แต่ล่าสุดเพจเราคือด้อมกามินและชาลี ก็ได้แจ้งข่าวด่วนมาว่า ประกาศประกาศ ข่าวล่าสุด บอกกามินไม่ได้ป่วยนะคะ ทุกคนสบายดี มีคนพยายามส่งข่าวปลอมมา ถือว่าเป็นข่าวดี กามินชาลีไม่ได้ป่วย สบายใจกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าได้ยินแบบนี้ก็สบายใจเลยค่ะ เพราะตอนแรกมีข่าวออกมาว่ากามินฉีดยาด้วย ยิ่งทำให้แฟนคลับยิ่งเป็นกังวลกันมาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ